ใส่กิมจิลงไปด้วย ไปครับ อืม สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ นายเบนซ์จากช่อง ninebenz channel นะครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนมากินบะหมี่เกาหลีเผ็ดรสกิมจินะครับ เป็นรสชาติใหม่ของมาม่าเผ็ดนะทุกคน แล้วก็มีนะครับไก่นะครับคลุกซอสโคชูจังนะราดด้วยงานะครับ นี่ทุกคน อันนี้ไม่ได้ทำเองนะทุกคน อันนี้ซื้อมานะ แต่บะหมี่นี้นะครับ มีขายทั่วไปแล้วนะครับรสกิมจินะ แล้วก็มีนี่ครับทุกคน เป็นกิมจิมาด้วยนะ เพื่อกินกับบะหมี่ของเขา ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าครับ จัดไปนะครับนี่ครับ ผมว่ามันน่าจะเผ็ดเหมือนกันแหละ เพราะว่าจากกลิ่นนะ ดูจากกลิ่นแล้วน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ทุกคน นี่ครับ คำแรก เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม รสชาติออกเปรี้ยวครับทุกคน รสชาติออกเปรี้ยวเลย เปรี้ยวเหมือนกิมจิเลย อืม เปรี้ยวเหมือนกิมจิเลยครับ แต่เส้นนะเหมือนเดิม กลิ่นก็ไม่ได้กลิ่นกิมจิเท่าไหร่นะครับ แต่มีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมาเหมือนเดิม ถามว่าอร่อยไหม อร่อยครับ เพราะว่ามาม่าเกาหลีมันอร่อยมากๆ นี่ครับ จัดไปคำโตๆเลยม้วนใหญ่ๆ โอ้โห อย่างยืด ไปครับ อืม อืม ตามด้วยไก่ อืม เข้ามาก อืม เพิ่งลองครั้งแรกครับ ก็อร่อยดี อืม ไก่อร่อยอ่ะ <laughs> เขาทอดครับ แล้วเขาเอาไปคลุกซอสโคชูจัง อืม อันนี้ผมใช้หมดสองห่อนะทุกคน ได้เยอะเหมือนกันนะ อืม อืม มวนๆครับ <coughs> เส้นเกาหลีมันแบบหนาแล้วก็เหนียวนุ่มมาก ใครยังไม่เคยลองนะครับ ไปลองได้นะ กับมาม่าเกาหลีเผ็ดรสกิมจิครับ อร่อย อืม อืม ตามด้วยไก่ อืม ดีงาม เข้ากันมาก เป็นเล่นไปนี่เยอะเหมือนกันนะ <coughs> อืม แต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะทุกคน อืม ไปครับ เดี๋ยวจัดไก่ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ คำโตๆหน่อยครับ นี่ครับ ไก่เกาหลีครับ คลุกซอสโคชูจัง จัดไป อืม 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 น้ำด้วยบะหมี่ครับ อืม อืม ครับ เส้นครับ ใส่กิมจิลงไปด้วย ไปครับ อืม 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 จะบอกว่าแซ่บก็ไม่ได้ บอกว่ามันชิตะ อร่อยมาก ไก่เนื้อแน่นมากทุกคน จิ้มน้ำกิมจิ อืม อย่างเข้า จิ้มไม่ได้ครับ กรอบจัด ใส่กิมจิลงไปด้วยครับ อืม ปากแดงมาก อืม สองห่อนี้กำลังดีแล้วทุกคน กำลังแน่นเลย อืม อืมพอแล้วครับทุกคน เอาบอกว่าอิ่มมาก แน่นมาก อืม พอครับ อืม โอ้โห ปากแดงแป๊ดเลย ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆกับบะหมี่เผ็ดรสกิมจินะครับเป็นรสใหม่นะมาม่าเกาหลีนะครับทุกคนก็อร่อยดีนะรสชาติออกเปรี้ยวๆนะครับแต่ความเผ็ดน่าจะประมาณระดับหนึ่งนะคือไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับรู้สึกได้เลยเพราะว่าไก่มีความเผ็ดมากกว่าอีกอะเพราะว่าไก่เอาไปคลุกเอาไปคลุกกับซอสโคชูจังนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ninebenz channel นะที่สำคัญนะครับรายการใหม่เร็วๆนี้นะทุกคนนะก็ขอบคุณ หนึ่งหมื่น sub ด้วยนะครับนะที่กดกันเข้ามานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะช่องเล็กๆช่องนี้นะครับไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันอีกที อี พี หน้านะว่าผมจะมาทำอะไรนะครับหรือมากินอะไรให้ทุกคนดูนะไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แน่นมาก